Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เอาตายละ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยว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 ก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยว
Happy birthday
เมื่อกี้มันเป็นการเผาหลอกค่ะเดี๋ยวเผาจริงต่อ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้การเผาหลอกค่ะเดี๋ยวเผาจริง
อ๋อ Happy birthday นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ เวอร์ค่ะ เออเย็บจะบาย
ขอให้ทุกคนร่ำรวยค่ะ
ขอให้คุณลูกได้ปังๆคืนนี้
ใครมาที่นี่
ขอให้คุณลูกมีแต่แม่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มา
สาวๆ Socialcam วันนี้วันเกิดของตอง
ที่มาในงานวันเกิดตอง
สนุกสนานมากค่ะ คอนเซ็ปต์เราเหมือนเดิม นะคะ อันนี้เป็นสมาชิก สวัสดีค่ะ อุ้ยมืดแต่มองแล้วไม่เห็นเลยอ่ะปีใหม่
เอาไม่อยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เร็ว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 
ลูกเอ๋อลูกเอ๋อ yes สมาชิกที่มานะคะ
นะคะทุกคนเจอกันนะคะ
โอ bye bye จ้าสวัสดีค่ะ โอเคนะ มืดอ่ะ มืดอ่ะ มันมืดมืดมืด
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเค นี่ส
สโมกไปแล้วเหรอ
ไปงานก่อนเธอไปงานก่อน
อาบูบี ดูสิ bye bye ค่ะ บูบีเอาไฟส่องนะค่ะ เพราะว่ามองไม่เห็นเลย โอเค โอเค ต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเต๋า ขอให้ต้องมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ